วันนี้นะคะมาบุกบ้านลูกโอมค่ะ ลูกโอมที่รู้จักกันมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีจ้ะ
ยี่สิบปีจริงๆอยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วครับบ้านนี้เริ่มทำตั้งแต่โควิด
อ่า รักกับลูกโจเนี่ยรักกันที่ไหนอะไรยังไง
ไปเจอพี่เกมเขาบอกว่าโอมถ้าโอมใช้เบอร์นี้จะโสดนะ จะไม่มีคู่แล้วก็ไปเปลี่ยนเบอร์กับพี่เกมไม่แหละ
เออ เออ
ต้องขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กแม่ Facebook มันแนะนำเป็น mutual friend ให้ add friend กัน
นี่ค่ะลูกโจค่ะนี่ตามสเปคไหมคะ
ในปีที่สิบสองนะครับ
สิบสองแล้วนะคะอืมฮัลโหลสวัสดีค่ะมาพบกับ
สิบสองปี
มาแล้ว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 
ช่องพะเพื่อนสกุลไทยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ
เราหนีเรานั่งตรงนี้ดีกว่า
ได้มาเป็นช่วงแม่อุ๊พาซ่าอีกแล้วนะคะที่ทุกคนถามถึงนะคะวันนี้นะคะมาบุกบ้านลูกโอมค่ะลูกคนนี้นี่นะคะรู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะบ้านเขาสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะคะเดี๋ยวตามแม่อุ๊กันไปเลยนะคะว่าบ้านเขาสวยยังไงไปค่ะลูกโอม
สวัสดีครับแม่อู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะให้เห็นโฉมหน้าหน่อยนะคะลูกโอมที่รู้จักกันมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีเนาะลูกเนาะโอ้โหรู้จักกันมานี่ตั้งแต่แบบ
ยี่สิบปี ใช่ตั้งแต่
แม่นั่งเลย
โอ้ยเขาทำอะไรหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าลูกโอมเนี่ยตอนนี้ทำอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะคะเดินตามแม่ไปเรื่อยๆนะคะดูบ้านเขานะคะตั้งแต่ห้องแรกเลยนะคะว่าสวยขนาดไหนแล้วก็แม่จะขอสัมภาษณ์ว่ามาอยู่บ้านเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยนานหรือยังลูก
ได้เลยแม่จริงๆอยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วครับบ้านนี้เริ่มทำตั้งแต่โควิด
จ้ะ อ่า
แล้วดี
จริงๆเรียกว่าเป็นคอนโดดี
อืม
ออกมา
อ่
กว่าเพราะว่าอยู่คอน
แล้วไม่ใช่
า
โดก็รู้สึกว่าอบอุ่นดี
คนซื้อคนส่วนมากก็จะไปเห็นหน้าพื้นหมด
อื
จริงๆต้องเล่าว่าถ้าแม่จำได้โอมาเริ่มทำบ้านหลังนี้เพราะว่าคุณแม่
ม
แต่จริงๆ
เสีย
อ่
อ่ะเอ่อ
อ่า พอคุณ
า
โรสโกส่วน
แม่เสียปุ๊บก็รู้สึกว่าไม่อยากอยู่บ้านเดิมที่อยู่กับเขาไม่อยากมีภาพความทรงจำเก่าๆ
โอเคบาร์บีคิว
อื
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกพี่โจ
ม อ่า
อ่ะว่าเออโอมอยากอยู่คอนโดที่สร้างกันใหม่นะแบบจะได้มีภาพใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของคอนโดหลังนี้ถ้าเล่าอ่ะเดี๋ยวเราเล่า
อืม อ่ะ
detail ลงได้อีกเพราะว่ามันก็ดีเนอะกับคนที่วัยโอมครับโอมสี่สิบสองปีนี้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องเตรียมตัวเวลาแบบเออมีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านหรือการมีชีวิตคู่อะไรยังไงอ่ะมันมี detail มากๆเลยแม่จริงๆแล้วในการที่คนคนหนึ่งอ่ะพอโตขึ้นปุ๊บมันต้องเตรียมการอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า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  อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะไปเราไล่ไปเลยนะคะลูกเมื่อกี้บอกมาห้าปีละ
ห้าปีครับแม่
และใจลูกเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบคอนโดมากกว่าบ้านหรือยังไงคะ
จริงๆแต่ก่อนเราเคยอยู่บ้านแต่ว่าทีนี้พออยู่บ้านปุ๊บแล้วเราต้องอยู่คนเดียวเราไม่ชอบกลับบ้านมาแล้วบ้านมืดนะแม่พอมันไม่มีคนงานไม่มีอะไร
อืม อ่
มันจะมืดแล้วแบบแต่พอคอนโดปุ๊บอ่ะมันว้าเหว
ว้าเหวว้าเหวอ่าว้าเหว
แต่พอเราอยู่คอนโดปุ๊บอย่างน้อยก็เจอยามเจอพนักงานในตึก
อ่าเออ
ขึ้นลิฟต์มาเราเปิดไฟกิ๊กเดียวมันสว่างทั้งบ้านบ้านเราก็ดูสดใส
อืม อืม อ๋อนี่ไงที่มาที่ไปนะคะจากบ้านแล้วมาอยู่คอนโดและอย่างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเดินคุยกันไปเลยพวกเนี้ยใครเป็นคนเลือกระหว่างลูกกับพี่โจเนี่ย
ใช่ จริงๆช่วยๆกันครับแม่
อืม
ของหลายๆอย่างในบ้านนี้คือมันเอามา mix ผสมกันระหว่างของเก่าที่มีในบ้านเก่าของเก่าที่พี่โจมีแล้วก็ผสมปนเปกันไปอันเนี้ยมันคือสิ่งสำคัญเลยว่าเวลาเราชอบอะไรอ่ะเหมือนแม่อุอย่างเงี้ยเราชอบกอมชอบอะไรมาเราจะมี
อืม อ่า อ่า อืม
direction trend ของเราอะตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
มันทำให้เวลาเราโตขึ้นโตขึ้นอ่ะเราชัดเจนมาตลอดเหมือนเราแต่งบ้านนะคะแม่โอก็จะชอบสไตล์แบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยดังนั้นของทุกอย่างไม่ว่าเราจะย้ายบ้านกี่รอบหรือโตขึ้นแค่ไหนอ่ะมันจะอยู่กับเราไปได้นานเราซื้อมาเพิ่มใช่ใช่
อืม อ่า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  อืม เพราะความชอบของเราเป็นแบบนี้ก็คือสไตล์แบบไหนคะ
จริงๆสไตล์อมง่ายเลยชอบของที่ตัวเองชอบและชอบของที่อยากเห็นทุกๆวันไม่เบื่อคืออมชอบแบบ mix and match นะแม่อย่างพวกของจีนพวกแจกันจีนอะไรเงี้ยอ่าเขาเรียกเขาเรียกปักกิ่ง
อ่า อ่า
glass อันนี้เราก็ชอบหรือพวกบรอนซ์พวก brass อะไรเงี้ยเราก็ชอบแล้วก็เราก็จะมีแซมจุดไหนที่ฮวงจุ้ยดี
อืม อืม อืม
เราก็ต้องแซมตรงนั้นให้ให้ฮวงจุ้ยเราเสริมขึ้นไป
อ่ามูกันค่ะมูมูทีเดียวเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขามูอะไรบ้างอ่านี่นะคะก็เฟอร์นิเจอร์นะสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยนะคะในคอนโดนี่นะคะห้องหลักเลยค่ะสงสัยจะห้องนี้เป็นห้องที่ใช้บ่อยไหม
จริงๆมันคือเป็น master living room อะครับก็จะมีอย่างตรงนี้คือโต๊ะกินข้าวหลักมันนั่งได้ประมาณแปดคนแต่ด้วยความที่ว่าอยู่กันสองคน
ค่ะ อืม อ่า อ่า
แล้วพอหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้มีแขกมาบ่อยแล้ว
อืม
ก็เลยจัดเป็นเหมือนให้มันดูไม่เป็นโต๊ะกินข้าวเกินไปอะครับมันเลยเป็นเหมือนเข้ามาปุ๊บมันเหมือนเป็นอ่า
อืมหือ
display
สวยมากของโชว์เขาที่สวยมากทำให้รู้เลยนะว่าคนคนนี้นี่มีความพิถีพิถันในการจัดบ้านเพราะของแต่ละชิ้นเขาเนี่ยนะบอกเลยนะมันแม่ว่านะมันมาคนละมุมเมืองนะ
ใช่
แต่พอมาผสมผสานกันแล้วมันลงตัวพอดีเป๊ะ
อ่าขอบคุณแม่มากเลยฮะ
อ่ะ อ่ะจริง
คุณแม่มาชมก็แล้วชมด้วยเนี่ยดีใจเลยจริงๆมีของบางอย่างอย่างอันตัวเนี้ย
ๆค่ะ อ่า
คุณพ่อพี่โจเขามีอยู่ที่บ้านเป็นของเก่าของแบบของโบราณอะรุ่นสมัยไหนเราก็ไม่รู้เขาให้มาไอ้เราก็แบบตอนแรกไอ้ตั้งยังไงดี mix mix ไปมันก็เข้ากันดีอะครับ
อ่าอ่า อื ม อืมอืม
หรือจะเป็นอันนี้ของ Diptyque เราก็เออซื้อมามันเป็นที่ใส่เทียนเพราะว่าเวลาแอร์เป่าเทียนมันจะได้ไม่ไม่ดับครับ
อ่า ค่ะ อืม
อันนี้ก็ของเชียงใหม่ซื้อตามตลาดทั่วไปใช่ไม่ได้มีอะไร
นี่ใช่ไหมคะโอ้ยดูสิ จากของที่ราคาแพงและไม่แพงสามารถที่เอามารวมกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วออกมานี่นะดูดีมากเลยขอชมเลยเขาเขาเขาเป็นคนมี taste ตั้งแต่สมัยที่แม่รู้จักใหม่ๆแล้วล่ะพอถึงอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเจอกันทุกอาทิตย์เลยนะลูกนะสมัยก่อน
แต่ก่อนเราจะเจอกันตรงแก๊งซุ้มมือปืนกับ่พี่แมมกับพี่ชมพู่
ใช ใช่อืม ถูกถูก
กับพี่อาลีอะไรพวกนี้
ใช่อ่ะแต่นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ จุดหนึ่งนะคะนี่ไม่ว่าโต๊ะทานข้าวเก้าอี้เนี่ยนะคะ บอกเลยนะว่าเขาก็พิถีพิถัน
ตอนแรกเขาดีไซน์ให้เก้าอี้นั่งได้หกคนแต่ปรากฏว่าเอ๊ะไปมาอยากมีแปดแล้วก็เก้าอี้ไอ้หกตัวเนี้ยเราซื้อมาตอนงานเซลล์มันก็มีแค่หกเราทำยังไงดีล่ะก็เลยตัวนั้นมาจากตรงนี้แต่ให้ดูสีมันใกล้ๆกันนะครับ
อืม ค่ะ เออ เริ่มต้นจากโต๊ะมาแล้วนี่คะดูสิคะอลังการแม้แต่นี่แถวนี้ของเขาเนี่ยแม่จะเห็นบ่อยใน ไอ จี พอเวลาเพื่อนฝูงมานี่ก็จะมาแฮงกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือคนก็จะชอบอยู่ตรงนี้แหละต่อให้เรามีโซนโต๊ะกินข้าวหรือโซนอะไรก็ตามแต่คนจะชอบอยู่ตรงนี้เพราะว่า
อ่า ค่ะ อืม
พี่โจเขาชอบทำกับข้าว
อ่า
อ่าแล้วก็เขาก็จะมีแก๊งๆเพื่อนๆที่ชอบทำกับข้าวเหมือนกัน
อืม
มาช่วยกันทำทุกคนก็จะยืนดูนั่งดูเมาส์มอยไปแล้วก็ให้กำลังใจพี่โจทำกับข้าว
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ชิมเลยตรงนี้มันก็จะง่ายมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวเหมือนกับลูกเนี่ยเป็นแม่บ้านคอยจัดบ้งจัดบ้านคอยจัดอะไรอย่างนี้ถูกปะพี่โจก็เป็นพ่อบ้านก็อ่ะทำกับข้าวให้กำลังใจ
ชิมเลยใช่ ใช่
นะเขาก็เป็นอะไรที่ลงตัวอ่ะ
เป็นสายเก็บเป็นสายเก็บเพราะว่าชอบล้างจานชอบเก็บกวาดอะไรเงี้ยครับแต่พี่โจก็จะชอบทำกับข้าวไป
ใช่ไหม อ่ะ อ่า อ
จริงๆบ้านเนี่ยืไม่มีมีโซนแม่บ้านนะแม่
ม อืม
แต่ไม่ได้มีแม่บ้านทำเองหมดเลยแต่เรามีแม่บ้านที่แบบเป็นไปกลับมาเก็บกวาดเล็กน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง
เออ อืมทำความสะอาด
ทำความสะอาดกันเอง
เพราะดูแล้วมันก็ไม่ไม่น่ายากแม่ว่า
มันไม่ยากเพราะว่าเราไม่มีเด็ก
ใช่ไหมเออไม่มีเด็ก
บ้านไหนจะสะอาดไม่สะอาด
ไปดูบ้านแม่สิตอนเนี้ยโอ้ยเหมือนสนามเด็กเล่นค่ะทุกกระจกเนี่ยนะมีแต่สติกเกอร์เต็มไปหมดแต่ไม่เป็นไรเพื่อหลานเพื่อหลานรัก
มันจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงลูกโตนะแม่ไปบ้านเพื่อนมาหลายคนแล้วไอตอนแต่งใหม่ๆอ่ะโหบ้านมันเป็นระเบียบมากเลยนะแต่พอมันอยู่ไปสักพักหนึ่งขีดเขียนของเล่นมันเกะกะแล้วเหนื่อยเราเก็บไม่ไหว
ใช่ใช่ ใช่ อืมใช่ เยอะโอ้โหแม่นี่คือหลังเดียงก็เพราะเรื่องเก็บของเล่นหลานเนี่ยแหละค่ะแต่ก็ซื้อทุกวันเพราะว่าก็มีหลานคนเดียวเนาะก็เห่อนิดนึงอ่ะมุมนี้นะคะก็เป็นมุมที่แม่เองก็ชอบเพราะว่าอะไรไหมเพราะยืนอยู่ตรงนี้นั่นมันเห็นวิว
อืม มันเห็นวิว
สวยงาม
เราไม่ว่าจะไปยืนตรงฝั่งครัวครับมันก็จะไปเห็นวิวฝั่งด้านนู้นซึ่งไปเห็นบางกระเจ้าเห็นทางเอ่อสะพานแขวนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงครัวตรงนี้เนี่ยพี่โจเขาขอดีไซน์เลยว่าขอเครื่องครัวครบครัวในบ้านเนี้ยปกติแพนที่บางคนไม่ทำกับข้าว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่บ้านของโอมเนี่ยครัวนี้คือเป็นครัวทำกับข้าวจริงจังแล้วก็มีเครื่องครัวที่ครบเขาทำในห้องแอร์
อืม อ่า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 
เขามีโจทย์เลยว่าเขาไม่อยากทำครัวในห้องที่ร้อน
อืม
แล้วไม่อยากทำครัวในห้องที่แยกออกไปเพราะเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่าถ้าคนอื่น enjoy อยู่ในบ้านอ่ะแล้วเขาต้องแอบไปทำครัวอยู่คนเดียวเขาจะไม่อยากทำเขาเลยอยากมีครัวที่อยู่ในห้องเดียวกับคนกินข้าว
อืม อืม อืมเข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ อืม
แล้วเขาทำอยู่ปุ๊บเขาไม่รู้สึกออกไปอย่างเงี้ยครับแม่
อืม
จริงๆเวลาเราทำบ้านมันเหมือนมันต้องตอบโจทย์คนอยู่อาศัยอย่างถ้าแม่ทำบ้านมาหลายหลังอ่ะแม่จะรู้ว่าหลังแรกๆอ่ะเรายังไม่รู้ผิดรู้ถูกมันเลยเรายังไม่รู้ตัวเองแต่พออ่าใช่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมว่าชอบอะไรอ่า
แต่บังเอิญมีโอกาสได้ทำหลังนี้เป็นหลังที่สองแล้ว
อ่า
ก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคเราชอบอะไรยังไง
อืม
ประกอบกับพี่โจเขาโตกว่ามากๆอะครับพี่โจเขาอายุห้าสิบสองแล้ว
ค่ะ อ่าอุ้ยตายแล้วเขาเขาบอกไหมเนี่ยเขาอนุญาตหรือเปล่าให้บอกเลขเนี่ยฮะ
เขาก็จะผ่านอะไรมาเยอะนิดนึง เราต้องบอกสิแม่เพราะเราดูเด็กกว่าอายุเออใช่ไหมแม
โอ เคไม่เป็นไรหน้าเขาก็อ่อนกว่าอายุอ่าก็เหมือนแม่ไงแม่น่ะชอบชอบชอบบอกอายุเออชอบบอกอายุเพราะว่าเราอยากอะไรไหมบ้ายอไง
่ อ่าใช่ใช่ ใช่ไหมแม่ ให้คนชมว่าอู้ดูเด็กกว่าอายุนะคะคุณอุ๊ค่ะใช่ไหมแม่
อ่าอุ้ย ใช่ อันนี้แหละถูกต้องใช่ อันนี้เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ
จริงนะคะเพราะว่าอย่างแม่อุ๊รู้จักกันมาโอมว่ายี่สิบปีเนี่ยแม่อุ๊เหมือนเดิมเลย
อ่ะใช่ ค่ะ อุยตายละ
ผมตรงเดิมผมหนาผมดกอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยน
อืม จะไม่รักได้ยังไงล่ะคะเนี่ยเห็นไหมคะเยินยอกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเยินยอกันล่ำไปเดี๋ยวเราก็ไปมุมอื่นอีกนะคะว่าเขาจะมีมุมสวยๆอีกหลายมุมเลยไปค่ะ อาจารย์ลูกไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวก็ลูกต้องมาเล่าเรื่องความรักแล้วล่ะไม่ได้ละเพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่เนี่ยนะบอกเลยนะเห็นความรักของเขาที่ตั้งแต่วันแรกนี่เรื่องจริงเลยนะและเป็นตัวเชียร์เลยบอกว่าลูกความรักนี่นะถ้ามันรักใครอ่ะเราเดินหน้าเลยแล้วเรารักไปเลยไหนเริ่มเล่าสิคะว่ารักกับลูกโจเนี่ยรักกันที่ไหนอะไรยังไง
<laughs> ตอนนั้นเราโสดมานานโสดมาเกือบห้าปีมั้งครับแล้วก็ทำแต่งานอย่างเดียวช่วงที่สร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะแม่เนาะทำงานงานก็เยอะช่วงนั้นคนฮิตเปลี่ยนเบอร์
เออ อืมอืม อ่า อ่าอ่า เออ
ไปเจอพี่เกมพี่เกมที่คนเปลี่ยนเบอร์ที่แบบคนดังใครๆก็รู้จักอะเนาะ
ถูก
เขาบอกว่าโอมถ้าโอมใช้เบอร์นี้จะโสดนะ จะไม่มีคู่
เออใช่
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเราอยากมีคู่มากๆเราอยากมีแฟนเราโสดมานานอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เรา คุยกันตลอดเลยเนาะเออ
คุยกันตลอดว่าเราอยากมีแฟนเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แค่อยากมีแฟนแบบจะแค่แฟนคบคบทั่วไป
อืม แป๊บแป๊บ
เราอยากมีคนที่คบจริงจังคบได้ยาวนานอะไรเงี้ย
เป็นคู่ครองใช่คู่ชีวิต
แล้วก็ไปเปลี่ยนเบอร์กับพี่เกมนี่แหละเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์นี้ไม่เกินเจ็ดวันจะเจอเนื้อคู่
เออ เออตอนแรกนี่แม่นี่นะตัวเลยเอาเลยลูกแล้วเราก็อยากจะเห็นผลด้วยว่ามันจริงไหม
ก็หลังจากนั้นแค่สองสามวันนะแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์เนอะ
ใช่อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่าง
เพราะมันจะมีเราจะมีซุ้มที่เรานั่งกันกินอาหารกินขนมปังกันอยู่อะ
อืม ถูก
แล้วลูกก็เดินไปเหมือนหยิบหนังสือตัวแผงหนังสือที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็อ่านอ่านอยู่ปุ๊บแล้วแค่ถอยหลังเหยียบเท้าเขาอะ
เอออ่า
แต่มันไม่ได้ spark เลยตอนนั้นนะแม่คือมันแค่เหยียบเท้าปุ๊บแล้วหันไปมองไอเราก็ชอบคนแบบเหมือนตุ๊กตาหมีอะแม่ชอบคนกลมๆ
อ่าอ่า เออ น่ารักน่ารัก
ชอบคนตี๋ๆใจดีใจดี
อ่าอ่าอ่า อืม
มันตรงสเปคทุกอย่างต้องบอกว่ามันพอมันเหยียบปุ๊บใช่
เออ อืม
จะให้ขอเบอร์จะอะไรยังไงหรอไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
เออ
ก็แค่คิดว่าอ่ะเหยียบเท้าจบต้องขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กแม่เพราะกลับบ้านคืนนั้น
อืม เออ ตายแล้วฟังไว้นะคะ
Facebook มันแนะนำเป็น mutual friend ให้ add friend กันเออซึ่งทุกคนเขาก็งงว่าโอมพูดเรื่องจริงเหรอบอกจริง
อืม อืม
เพราะฉันไม่รู้จักเขาเลยไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่คืนนั้นน่ะ Facebook มันให้ add friend แล้วเราก็ไอ้คนนี้คุ้นๆไว้เหมือนคนที่เราเหยียบเท้าเมื่อเมื่อบ่าย
เหยียบเท้า อ่า อ่า
add friend ไปก็เริ่มคุยกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า อ่า
มันก็ Amazing เนอะแต่ตอนนั้นน่ะเหยียบปุ๊บเนี่ยไม่ได้ว่าคือเจอแต่ยังไม่ได้เริ่มสานสัมพันธ์อะไรกันคุยกันอยู่กับปี
อืม เออ ปิ๊งยังไม่ถึงกับปิ๊ง เดี๋ยวนะคะขอเชิญนะคะคู่รักของลูกโอมค่ะนี่ค่ะลูกโจค่ะตามสเปคเลยไหมคะสวัสดีค่ะนี่ตามสเปคไหมคะโอ้โหเหมือนแบบ
สวัสดีครับแม่ครับ <laughs> คุณแม่แม่อยู่ตรงกลางไหมครับ
เอาตรงอ่ะแม่ตรงกลางก็ได้แหมแม่ก็ไม่อยากจะแบบว่าเป็นตัวขวางกั้นความรักของลูกนี่เลยค่ะคนนี้เขาพามาให้แม่รู้จักเราจะนอนบอกเลยบอกว่าโอ้โหลูกนี่เป็นสเปคลูกเลยใช่ไหมสเปค
สเปคเพราะว่าเป็นคนชอบคนกลมชอบคนมีหนวดเครา
อืม อ่า อ่า
ชอบคนเป็นใจดีชอบตี๋ตี๋
อ่า อ่า
แล้วชอบเด็กอัสสัม
โอ้เหรออุ้ยตายแล้วนี่เขาได้ ตามนั่นเลยนะอ๋อเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่ ผมลิขิต
พรหมลิขิตแล้วลูกล่ะคะเคยคิดฝันไหมว่าจะเจอเนื้อคู่หรือคู่ของตัวเองเนี่ยตามนี้
ก็ไม่นะครับตอนนั้นเหมือนกับชิลๆไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้คิดอะไร
ยังไม่ได้คิดอะไร
เดี๋ยวเราจะต้องแนะนำคนที่เปลี่ยนเบอร์และทำให้ความรักของคู่นี้เนี่ยเขาสมหวังเชิญหน่อยค่ะลูกเกมของแม่มาเลยค่ะ
วันนี้มากันครบเปิดบ้าน
ใช
เรื่องความรัก่เลยจริงๆเดี๋ยวเรากินชาไปด้วยเพราะว่าเตรียมเตรียมขนมเตรียมอะไรไว้ก็แล้วเดี๋ยวคุยกันเรื่องความรักเนอะ
ค่ะ นี่คนนี้ค่ะลูกเกมนะคะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้เลยนะคะเป็นคนที่บอกเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แม่เคยทำคลิปไปแล้วลูกไปไล่ดูได้เลยนะคะคลิปที่สัมภาษณ์พี่เกมมันเกิดอะไรขึ้นยังไงกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วเนี่ยไม่ใช่กับแม่คนเดียวที่ประสบความสำเร็จคู่นี้โอ้มันก็แปลกนะลูกเนาะ
จริงๆความรักของเรามันมี
อืม
detail เยอะมากๆต้องต้องรุ่นแม่อุพี่เกมพวกนี้จะผ่านอะไรกันมาว่า
อ่า อ่า ค่ะ
มันเหมือนตอนนั้นแบบเฮ้ยจะเจอเนื้อคู่แล้วเพราะตอนนั้นอ่ะอยู่ดีช่วงลูกโสดมาตลอดนะครับ
เออ
แต่พอเข้ามามันมีคนนี้เข้ามา
อ่า
กับมันก็มีอีกคนนึงเข้ามาด้วยช่วงนั้นเอ้ยคนไหนคือคนเนื้อคู่กันแน่
เออ เออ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 
แล้วจนพี่เกบอกว่าคนที่เป็นเนื้อคู่โอมอ่ะ
อ่า
ต้องเป็นคนที่เขาอยู่กับของเก่าอ่ะอะไรของแบบเหมือนของโบราณของเก่าอะไรเงี้ยแล้วคุณคุณพ่อเขาเป็นคนชอบสะสมของเก่า
เออ โอ้โหนี่ขนลุกละ ขนลุก อ๋อเหรออ๋อดูสิเนี่ย
ใช่
ไอ จี ไอ จี พี่เกมขึ้นเลยขึ้นเลยนี่แหละก็คือตัวเชื่อมหนึ่งคนนะคะที่ทำให้สองคนนี้มารักกันและณตอนนี้เนี่ยกฎหมายยิ่งออกมาลูกดีใจไหม
ดีใจมาก
อ่าเห็นไหม
อันนี้อันนี้เล่าเล่าเรื่องนิดนึงพอดีเราเกิดมาในครอบครัวที่ครอบครัวเล็กแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เหมือนเราเป็นตัวคนเดียวเนาะ
อ่ะ อืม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 
บางทีเราเคยคิดว่าแบบการที่เราจะไปหาหมอหรือใครจะมาเซ็นอะไรให้เราอ่ะมันไม่มีเลยแม่
อืม อืม
แล้วเราไม่ได้มีพี่น้องที่มาตัดสินใจให้เราคนที่เป็นญาติเรานี่คือไม่เคยเจอไม่รู้อยู่ไหนห่างๆมากๆแต่เรารักกับคนคนหนึ่งมาเนี่ยปีที่สิบสองอะนะครับ
ห่าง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  สิบสองแล้วนะคะอืม
สิบสองปี แต่ถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรเขาตัดสินใจให้เราไม่ได้อะมันเหมือนว่าเออมันไม่แฟร์กับคนอย่างเราเนาะที่ว่า
อืม เอออืม
เราอุตส่าห์มีความรักที่ดีสร้างครอบครัวกันมาทำธุรกิจด้วยกันด้วยนะครับแต่กฎหมายไม่สามารถบอกได้ว่าคนสองคนนี้เป็นคู่กัน
อืม อืม อืม
พอกฎหมายผ่านก็รู้สึกว่าเออมันดีใจ
โหดีใจ เออ
แต่แต่ลูกอะไม่ใช่สายอยากแต่งงานต้องบอกก่อนว่าลูกไม่คนถามกันเยอะมากว่า
อืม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  ใช
จะแต่งงานไหมจะแต่งงานไหมเราไม่ได้สายแบบอยากมีงานแต่งงานเลยเพราะเรารู้สึกว่าเรารักมาสิบสองปีแล้วใครๆก็รู้อยู่แล้วแม่ใช่ไหมเรารู้สึกเออเรามองเรื่องกฎหมายเป็นหลักมากกว่าแล้วก็อยากให้มันถูกต้องอยากให้มันมีเวลาคนไปไหนอะเราอยากมีนามสกุลหรืออะไรที่ให้รู้ว่าเรามีคู่เป็นคู่กันอะไรเงี้ยแม่
่ อ่า อืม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  อ่า อืม เป็นคู่กันนะอืมแค่นี้พอใจละ
พอใจแล้ว
ก็คือพูดง่ายๆว่า step ต่อไปก็คือการจดทะเบียนแค่จดทะเบียนลูกก็ happy ละถูกไหมคะ
จดทะเบียนก็ happy แล้วครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นหลักฐานแหละว่าอืมเป็นคู่กัน
อ่า อ่าเป็นคู่กัน ซึ่งตรงนี้นะแม่บอกเลยนะว่าตัวแม่เองกับพี่เกมก็บอกเลยนะว่าเราก็รู้สึกว่าดีใจอ่ะแล้วก็รู้สึกแบบมีความรู้สึกยินดีไปกับลูกทั้งคู่ด้วยแหละเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยเห็นความรักของเขาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกอ่ะจนถึงวันนี้สิบสองปีอ่ะแล้วมันกลายเป็นความรักที่ยืนยงและมั่นคงอ่ะแม่เลยแบบมีความรู้สึกว่าโอ้โหพอได้กฎหมายอันนี้มานี่แม่ก็ดีใจกับพวกลูกๆเลยนะพอออกมาปุ๊บเรามีความรู้สึกเลยว่าโอ้ยแม่จะมีลูกๆแบบเนี้ยหลายคู่มากและเราก็จะเป็นเหมือนกับว่าแม่ที่ให้เขาเรียกไงนะให้คำปรึกษา นี่ก็เหมือนกันคนนี้ก็อีกคู่หนึ่งเหมือนกันเราก็เห็นความรักเขามา
คู่นี้เราก็ช่วยกั่นเชียร์มานะแม่
ใช ตั้งแต่เออตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันเขาก็ขอบคุณแม่มาตลอดเลยนะเกมอะแม่ครับแม่ทำให้ผมมีมีความสุขที่สุดผมเพิ่งเจอความสุขที่แท้จริงวันนี้อะไรเงี้ยโอ้พอเราฟังตรงนี้นะดีใจ
จริงๆสำคัญคือคนเราทุกคนน่ะ
อืม
มันต้องมีคู่
ใช่ใช่อืม
ลูกคิดอย่างนี้คือการมีชีวิตคู่มันเหมือนเป็นเพื่อนนะแม่มันคือ companion
ใช่ใช่ใช่ถูก
ลูกไม่ได้มองว่าคู่คือความรักที่แบบโอ้โหสวีทมากๆหรือแบบขาดกันไม่ได้แต่
อืม
companion มันคือเพื่อนคู่คิดเพราะว่า
อืม อย่างแม่เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีคู่ก็จริงแต่แม่โชคดีตรงที่ว่าแม่มีลูกไง
อืมอืม อืม
มีลูกแล้วตอนนี้มามีหลานเพราะนั้นแม่ถึงเข้าใจพวกลูกเลยคือลูกเองถ้ายังไม่มีคู่แล้วไม่มีลูกมันจะมันจะว้าเหว
ว่าเหงานะแม่นะ
เออแต่พอแม่มีลูกมีหลานมีอะไรคือไอ้ความคิดตรงนั้นเราไม่มีมันก็คือจะสไตล์คล้ายๆกันตอนนี้เราก็เริ่มรู้ความรักแล้วคะแล้วก็ที่มาที่ไปของความรักว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นและใครเป็นตัวเชื่อมยังไงนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะให้ลูกเกมเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานต่อนะคะรับรากันตรงนี้เหรอคะลูกรักโอ้โหนี่ค่ะนี่เขาอุตส่าห์ปลีกตัวมานะคะได้เลยลูกนะแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนคร
ขอบคุณนะ
ับ
ลูกอ่ะเชิญนะคะ
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปส่ง
ไปทำงาน
ลูก
พี่เกม
อ่าอ่าอ่ะไป
ก่อนนะ
ส่วนคนคนนี้เขาขี้อายเขาเป็นคนขี้อายขี้เขินอยู่แล้ว
ทำงานค่ะ โอ้คนนี้ก็ ขี้อายขี้เขินนี่นะคะอ่ะไปไปนั่งพักผ่อนได้เลย
ทำงานออกกล้องมันไม่เหมือน
ได้ครับ
นะคะ
ทำ
ขอบคุณครับ
ลูกจ้า
ทำงานมันก็คุย
มันเหมือนหยินหยางอะแม่
เออ
เหมือนไหม
กล้อง
อ้วนผอมคนนึงคุยเก่งคนนึงคุยไม่เก่ง
เออ เออ
มันเหมือนหยินหยางอะ
ใช่ต้องประมาณนี้แม่ว่า
มันไม่ได้เป๊ะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่มันแบบเออมันลงตัวอะไรเงี้ย
เออ อ่ะตอนนี้เราก็คุยกันเรื่องความลงความรักไปแล้วนะคะ
เมื่อกี้บอกว่า จะเป็นแบบเดินมา ชุชะชุชะแล้วเดินเข้าไปเลย
ก็เดี๋ยวขอถามซิว่าไหนๆในบ้านเนี่ยนะมันก็ประมาณนี้เนี่ยมุมโปรดของลูกตรงไหนคะมุมโปรดอืม
มุมโปรดมันง่ายๆเลยแม่ตรงนี้แต่ก่อนนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยเอาของมาตั้งตั้งเพิ่มเติมเพราะว่า
อ่ะ อืม
อยากนั่งตรงนี้
เวียนหัวไม่หาย
อืม
แล้วพี่โจทำครัว
พี่โจ
อ่า
เราก็จะนั่งอย่างเงี้ยแม่เหมือนเนี้ยนั่ง
อ่า มองเขา
เราก็นั่งมองเขาแล้วเราก็นั่งกด้มือถือเล่นไปแล้วก็ดูนู่นดูนี่ไปแต่ว่าใกล้ๆกันเ
โอ ย อ่าอ่าอ่า
ไม่
อ่า
พราะถ้าเรานั่งอยู่ตรงทีวีก็ห่างเข้าไปไง
อะไรนะ
เออ
แม่ก็เลยเป็นที่มาของการมีมุมนี้มันก็เลยกลายเป็นมุมที่ไปไปมาๆใช้บ่อย
คืออะไรนะ
โจที่ทำอาหารเกือบทุกวันไหม
ถ้าอยู่บ้านเขาทำทุกวันค่ะแม่ชอบทำเอง
โอ้โหตายละ เก่งมากคือแกไปเรียนไหมหรือแกเป็นของแกเอง
มันต้องอยู่ที่ว่าสามสิบห้า
จริงๆเขาเคยไปทำเป็นเชฟอยู่พักหนึ่งที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่บ้านเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารด้วย
อืม อ่าโรงแรมร้านร้านอาหารใช่ไหมคะอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับโรงแรมร้านอาหารด้วยใช่ เขาก็จะมี skill ด้านนี้ความสุขของเขาคือการได้ทำอาหาร
อ่าเดี๋ยวไปดูมุมอื่นๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยเกี่ยวกับ
อือหือ
passion เรื่องธุรกิจของลูกว่ามันกำเนิดมาได้ยังไงเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้เลยครับ
อ่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะรู้ว่าลูกเนี่ยตอนนี้ทำธุรกิจอะไรและอยากรู้ passion ของตัวเองว่าทำไมถึงมาทำตรงนี้ทำอะไรบ้าง
จริงๆก็ทำธุรกิจนำเข้าสกินแคร์ครับชื่อว่า Skinlab แล้วก็จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมเอมบ
อ่า อ่า
s ซีเอ็มควอเทียคือจริงๆเป็นคนชอบเรื่องความสวยความงาม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็เรารู้สึกว่าของพวกนี้มันทำด้วยมันอารมณ์ดีอะแม่
มีความสุขใช่ไหมอืม
มันมีความสุขใช่หนึ่งคือคนก็ชอบมาถามว่าเออเราใช้อะไร
อ่า
เราดูแลผิวยังไง แล้วไอเราเนี่ยมันเป็นคนชอบของที่แบบเก๋ๆ niche niche ไม่ได้มีทั่วไปอะไรเงี้ยก็เลยจะเสาะหาพวกแบรนด์ที่มันแบบส่วนผสมดีแบรนด์หายากๆเราก็เลยนำเข้าพวก
อืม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 
niche skincare เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแม่
อ่าเนี่ยค่ะแม่ก็นี่เป็นลูกค้าประจำนะคะของหมดปุ๊บลูกตอนนี้มีอะไรบ้างเพราะว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่ามีแค่แบบประเทศเดียวถูกไหมคะ
หลายประเทศเลยครับมีฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาจริงๆต้องเท้าความว่าคุณยายคุณประภาพันธ์นาคทองเนี่ยแกเป็นดาราเก่าคือคุณยายเป็นคนสวยมากแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่กับคุณยายอยู่กับคุณแม่ซึ่งแบบเขาเป็นคนสวยงามมาหมดเลยอ่ะ
มีหลายประเทศที่ไปเสาะหา อืม อ่ะ อืม อืม อืมอืม
เราเลยซึมซับพวกการดูแลตัวเอง
อ่า
การดูแลความสวยแล้วยิ่งมารู้จักกับแม่อุอย่างเงี้ยแก๊งแก๊งแม่ก็มีแต่คนสวยๆอ่ะ
อ่ะ ค่ะ ใช่ เรื่องความสวยนี่มาก่อนเลยนะพวกเราเนี่ยอืม
มันมาก่อนแล้วนี่สำคัญมากๆเลยว่าการที่เราคือนอกจากแฟนเราจะรักเราแล้วอะแม่
อ่า
เราก็ต้องดูแลตัวเองให้สวยงามให้ดูดี
อืม
ให้แบบมันดูอ่อนเยาว์อะไม่ให้เขาเบื่อเรา
ไม่ให้เขาเบื่อเราอ่ะเออไม่ให้เขาเบื่อเรา
นะแม่บ้านลูกก็จะสอนมาเลยว่าแต่งตัวต้องแต่งให้ดูดีตลอดเวลา
อ่า
คือเราอาจจะไม่ต้องห่มของแพงอะไรมากมายแต่ให้ดูดีดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูสำรวมอะไรเงี้ยแม่อืมเวลาคนมาถามว่าเออทำไมเรามีนั่นมีนี่เราเราเก็บหอมรอมริบมาเราประหยัดเราอะไรมาเราทำงานเราขยันอย่างเงี้ยแม่เพราะเอาจริงๆลูกเป็นคนใช้เงินไม่เก่งแม่รู้จักกันมาเนอะ
เออใช่ใช่ อืม อ่า อ่า อืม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  ถูกถูก ค่ะ ใช่ใช่
ลูกจะซื้อของแบบอะไรที่มันอยู่ได้นานๆของคลาสสิกอะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับคิดแล้วคิดอีกใช่ก็
อืม คิดแล้วคิดอีก อ่าเพราะว่าเห็นคุณค่าของเงินน่ะมันหายากถูกไหมลูกอืมอืมตอนนี้เนี่ยก็เลยบอกเลยนะคะว่าธุรกิจของลูกโอมเนี่ยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
Skinlab เนี่ยก็เติบโตทุกวันเลยนะคะถึงบอกว่าใครนะคะอยากจะดูแลตัวเองดูผิวพรรณยังไงนะคะนี่นะคะนี่เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้เลยนะคะไปหาซื้อได้เลยค่ะเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะคะที่จะมาทำให้พวกคุณดูดีนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะลูกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวยาว สามสี่ ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวทุกคนก็จะเบื่อนะคะก็แม่อุ๊พาซ่านะคะสำหรับบุกบ้านลูกโอมนะคะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะคอยติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีเลยนะคะเราลาเลยไม่งั้นเดี๋ยวเราสองคนนะเมาส์ไม่จบไป
เดี๋ยวโอมอุจะยาวนะฮะ
บายบายเลยนะคะ ใช่เดี๋ยวจะยาวค่ะไปเลยค่ะบายบายค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ